ว่าที่คุณพ่อคนใหม่ณัฏฐ์ เทพหัสดิน ณ อยุธยา หลังประกาศข่าวดีอย่างเป็นทางการว่าภรรยาคุณนาน่าธัญญากำลังตั้งท้องนะคะ ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็มีความพยายามจะมีลูกกันมาร่วมปีแล้วล่ะ วันนี้คุณพ่อป้ายแดงได้อัปเดตเรื่องการตั้งครรภ์ของภรรยาให้ฟังค่ะ ส่วนเรื่องของเพศนั้นทั้งสองทราบแล้ว แต่ขอปิดเป็นความลับก่อนนะ
4 เดือนกว่าๆแล้วครับ
อืมมีอาการแพ้ท้องอะไรนี้บ้างไหมคะ
ไม่แพ้ครับไม่แพ้ตั้งแต่ต้นเลยแต่ช่วงแรกๆก็จะมีแบบ
อืม
เวียนหัวนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ก็ทานอาหารได้ทุกอย่างไม่แพ้ทั้งคู่เลยก็กินได้ปกติทราบแล้วแต่ยังไม่บอก
อืมค่ะ อืม อ๋อ
<laughs> ขออุบไปอีกนิดนึง
เป็นไงคะพี่พอแบบเป็นคุณพ่อเนาะความรู้สึก
มันก็เปลี่ยนไปเยอะอะครับจากความรู้สึกที่ปกติเราจะคิดถึงแต่เรื่องตัวเองเรื่องแฟนเรื่องภรรยาอะไรเงี้ยมันก็ไปคิดถึงเรื่องอื่นแทนอะไรเงี้ยก็ไปคิดถึงเรื่องลูกเรื่อง
ค่ะ อืม
โรงเรียนเรื่องอะไรคิดไปไกลแล้วครับแบบ
โหคิดไปถึงอนาคต
ใช่คิดว่าจะเลี้ยงลูกยังไงน่าจะนะครับก็ดูสภาพร่างกายคุณนาน่าถ้าเกิดเขาพร้อมก็
อืม
คุณหมอเขาบอกว่าแนะนำให้มีภายใน6 เดือนเลยเพราะว่ามันจะติดง่ายกว่าด้วยอายุด้วยอะไรเงี้ยครับเขาก็มีความเสี่ยงเยอะในหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมแต่ว่าไม่ได้มีโรคประจำตัวหรืออะไรนี้ไม่ได้มี
แต่ก็ อ๋อไม่มีครับไม่มีแต่ว่าคือมีอาการก็คือช่วง3
อ๋อ
เดือนแรกเนี่ยที่มันต้องจับตามองเพราะว่า เขามีติ่งเนื้อที่ปากมดลูกซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นติ่งเนื้อร้ายแต่ว่า
อ๋อ
พอ เริ่มอายุครรภ์มันเริ่มมากขึ้นเนี่ยฮอร์โมนมันเริ่มมากขึ้นติ่งอันนี้มันก็โตตามขึ้นแล้วก็
อ๋อ
มันก็เหมือนไปทำให้ดันปากมดลูกที่ทำให้มัน ควรจะปิดเนี่ยมันก็ดันไม่ปิด
กำหนดคลอดเมื่อไหร่คะพี่
ปลายมีนาครับคือคุณหมอกำหนดไว้วันที่30มีนาแต่ว่าอาจจะก่อนผมครับ
อืม ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ